ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจ้านี่แหละฮะผมอยากจะมารีวิว อ่าที่อยู่อาศัยแล้วก็ความเป็นอยู่ของผมน้อยนะครับเป็นอ่ายูทูบยูทูบเบอร์นะครับภาคเหนือของเขานะฮะใจชื่อคำว่าเพจคนเหนือนะครับ ก็ วิถีชีวิตและการดำรงชีวิตของผมก็อยู่ที่ บ้านแม่ข้าวต้มนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ข้าวต้มเมืองเชียงรายครับผมก็ภารกิจที่มาอยู่นี่ก็ คือดูแลแม่นะฮะ ผู้สูงอายุนะครับอายุเกือบจะแปดสิบแล้วนะครับเนาะ ก็ บ้านทั้งหลังนี่นะครับทั้งบ้านหลังใหม่นี่แม่จะอยู่นะฮะส่วนที่ผมอยู่อาศัยผู้เลี้ยงดูนี่จะอยู่ อยู่ด้านหลังเก่านะฮะอยู่ด้านโน้นนะฮะสองจันนะครับก็วันนี้จึงมารีวิวเพื่อท่านเห็นว่าเอ๊ะยูทูบเบอร์ยุทธภูมินามวงเพจคนเหนือเนี่ยอยู่กินจะได้ใจชีวิตจะได้นะครับผมก็อยากจะพาท่านรีวิวแอลน้อยนะครับแอลบ้านแม่นะฮะที่เชียงรายแม่ข้าวต้มครับไปกันเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็คลิปนี้ทำ ขึ้นนะครับในเช้าตรู่ ของวันที่สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับเริ่มย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับ วันนี้อากาศ เริ่มเย็นลงแล้วนะครับเนาะทางภาคเหนือของเรานะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ผมพาท่านมาชม อ่าผมจะรีวิวนะครับบ้านของแม่น้อยนะครับที่เชียงรายนะฮะ ซึ่งบ้านหลังนี้จะเป็นบ้าน หลังเดิมนะหลังหลังเก่าแก่ที่พ่อปวนแล้วก็ น้องสาว น้องเคยได้สร้างไว้นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่ผมอยากจะ พาท่านมาชมหน่อยนะครับอันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ อ่าใจ ฟังข่าวดูข่าว นะครับ แล้วก็ใจ ตัดต่อวิดีโอตัวนะครับ ครับสำหรับมุมนี้นะครับผมจัดไว้สำหรับเป็นห้อง สำหรับบันทึกนะครับ วิดีโอตัดต่อวิดีโอนะครับโดยใช้ เทคนิคนะครับ blue screen นะครับ ก็จะใช้ตรงนี้จะเป็นมุม ในการ บันทึกวิดีโอต่างๆนะครับ ก็ใช้ฉากเขียว หรือ blue screen เทคนิค blue screen มาช่วยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนี่นะฮะ ก็คุณปิ่นแก้วนะครับเพิ่งก็ได้จัด เป็นมุม ห้องครัวนะครับ ทำอาหารนะครับปรุงอาหารแล้วก็ กินข้าวที่นี่นะครับบางครั้งนะฮะเราอยากจะ ขึ้นมาทางบนนะครับ ตรงนี้ก็คือผม และแฟนนะครับก็อยากจะให้เป็น บ้านหลังเดิมหลังเก่าบ้านเก่าบ้านแก่นะครับที่ปอได้สร้างไว้กับน้องสาวนะฮะ ก็อยากจะให้เป็นบ้านร้างนะครับ ก็อยากจะทำให้เป็นบ้านมีชีวิตนะครับก็คือ มีคนอยู่ มีข้างบนมีการทำกิจกรรม ด้านบนนะครับอย่างตรงนี้ก็ใจเป็น ห้องห้องเก็บเสื้อผ้า แล้วก็มีเตียง นอนสำหรับแมวตัวนะฮะ สำหรับแมวนอนนะครับ บ้านนี้มีแมวอยู่แปดตัวมีหมาสองตัวนะครับด้านหลังก็จะเป็นตี ซักผ้าห้องครัวเอ่อห้องซักผ้านะครับห้องตากผ้า ผึ่งผ้านะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำอีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็ลงมาด้านล่างนะครับ บ้านนี้มีสองชั้นเนาะบ้านเก่าบ้านเกื้อนะครับบ้านเก่าบ้านแก่ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะฮะก็ห้องครัวแบบดั้งเดิม แบบคลาสสิกนะครับแบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็เดินทะลุ มาห้อง ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องพักผ่อน ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็จะเป็น ดูทีวีนะครับ ด้านปุ้นไปก็เป็นที่จอดรถนะครับ อ่าด้านมาทางเพศก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะฮะ คุณปิ่นแก้วเปิ้ลก็จะจัด มุมของเปิ้ลนะครับ ก็อยากจะ ท่านชมนะครับบรรยากาศที่ผมมา อยู่เชียงรายนะฮะมาเลี้ยงดูแม่นะครับถึงตอนนี้ก็อายุเป็นนักละนะครับ ก็อายุแปดสิบละจะแปดสิบแล้วนะครับ ก็มุมอีกมุมหนึ่งผมก็ใจ สลับ เอ่อตัดต่อวิดีโอตัว นะครับทำงานตัว นะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมอีกด้านหนึ่งนะครับที่คุณปิ่นแก้วนะครับ สีภรรยานะฮะได้ทำขึ้นมานะฮะ ก็เป็นห่มนิดนึงนะครับระหว่างบ้านหลังเก่ากับบ้านหลังใหม่นะครับ ก็ห่มนี่ก็ใจจอดมอเตอร์ไซค์พ่องนะครับ ด้านหลังปูนนะครับคุณปิ่นแก้วนะครับเจ้าของไอเดีย เพิ่นกำลัง ทำงานอยู่นะครับเป็นแม่บ้านแม่ครัวนะครับ นี่ก็จะจะทดนี่ทดลองปลูก ผักไฮโดรโปนิกนะครับ สมบัติที่นี่นะครับ ได้รับถ่ายทอดจาก น้องชมพู่นะฮะลูกสาวล่า อ่าตอนนี้ไปทำงาน อยู่กรุงเทพนะครับไปเป็นนักร้องไปเป็นศิลปินอยู่กรุงเทพ ก็ละ มรดกชิ้นนี้ไว้เฮือนะครับ <laughs> คืออ่าอย่างก็เป็นห้องตีปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ นะฮะตอนนี้ผักกำลังงามทีเดียวนะครับ ก็ มาเรื่อยๆนะฮะเป็นมุมที่ทางคุณนายปิ่นแก้วเป็น จัดไว้นะฮะสร้างบ้านฮือน่าอยู่อาศัยว่าเถอะเนาะ ก็บ่ได้เรียนจบด้านการบริหารจัดการ home home management อะไรนะครับแต่ว่าใจ พรสวรรค์และใจไอเดีย เขาคิดของตัวเองนะครับจัดตกแต่งนะฮะ มุมบ้านฮืออยู่หน้าฮักนะครับ อันนี้ก็ผักไฮโดรโปนิกนะครับ ก็กำลังงามทีเดียวนะฮะ ก็จะใจ กระป๋อง อาหารอาหารสัตว์นะครับอาหารหมาอาหารแมวที่ไม่ได้ใจแล้วก็เอามาใจปลูกผักไฮโดรโปนิกกัน นะฮะอันนี้เป็นไอเดีย ของคุณนายปิ่นแก้วเพิ่นนะครับ ครับในบ้านหลังใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ คุณแม่เปิ่นอยู่ เปิ่นอยู่บ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้คุณปิ่นแก้วเกาะ เอาอาหารเจ้า อาหารเจ้ามาฮือแม่นะครับแม่ค้ำนะครับ นะฮะ ตอนนี้ไปเสิร์ฟอาหารทุกเจ้าวันนี้กับข้าวมีอย่าง
<coughs> แกงลำบอนกับอัน กับทอดกับทอดปลาไข่
แกงลำบอน
อ่ากับทอดปลาไข่
ข้าวทอดปลาไข่นะครับ ตอนนี้เขาก็มี สมาชิกนะครับ <laughs> แมวแมวมามาเป็นเพื่อนของแม่นะครับ ก็บอกว่าจะอู้ มาได้ไปไหนก็บอกว่าจะอู้กับไผ่แล้ว <laughs> อู้กับหมากับแมว <laughs> นะครับอันนี้ตัวนี้เป็นเสือโคร่งนะครับประจำตำแหน่งนะครับแม่ก็จะห่มผ้าให้เพื่อนตัวนะครับก็ แม่ตอนนี้ก็ช่วงหน้าหนาวก็คลุมหัวนะเป็นสาวมุสลิมน้อยนะครับ ภารกิจของผมนะฮะเช้ากับเย็นนะครับก็จะต้องอ่าให้อินซูลินกับแม่นะครับแม่เป็นเบาหวานนะครับก็ภารกิจผมก็ไม่ได้มีอย่างนักนะครับก็สบายๆนะครับเพราะว่าแม่เป็นช่วยตะเกาได้นะครับก็ทุกอย่างเป็นจะช่วยตะเกาหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่า ต้องให้อินซูลินเปิ้นนะครับแล้วก็กับข้าวกับปลา
ฉีดยาเอาเข้า ดาเข้านะ
ทั้งสามมื้อนะฮะก็บางครั้งก็ว่างๆก็ขึ้นมาอู้คุยกับเปิ้นนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่บ้านผมนะครับในช่วงที่ดูแลแม่ที่บ้านเชียงรายนะครับเอาผมฮือวิสอินซูลินแม่ก่อน อ่าแม่มา ตอนเจ้าก็ ตอนเจ้านี่จำนวน สิบหกดอทนะครับแล้วส่วนตอนเย็นก็แค่สิบสองดอท นะครับก็ถือว่าเป็นภารกิจ ที่มีความสุขสำหรับผมครับ
ประจำวัน
ภรรยาครับ มุมนี้จะเป็นบนบ้าน หลังใหม่นะครับเป็นบ้านของแม่นะฮะซึ่งใจแม่จะอยู่บ้านนี้เป็นเป็นหลักนะครับอยู่อาศัยนะฮะก็ เป็นเดินเหินบ่ใครสะดวกก็จะใช้ วีลแชร์เป็นหลักนะครับก็ ใช้ วิทยุ ทีวีนะฮะเป็นกู้นะฮะแล้วก็น้องหมาน้องแมวนะฮะอยู่เป็นกู้ตัว นะครับยังคือบะงอมบะเงานะฮะก็เป็นบนบ้านของแม่นะครับ ทีนี้คือบริเวณมุมหน้าบ้านนะครับผมยืนอยู่ที่ประตูบ้านนะครับก็แพนกล้องให้ท่านเห็นว่า บ้านที่อยู่อาศัยนะครับที่ผม อยู่อาศัยแล้วก็เลี้ยงดูแม่นะครับ ก็บ้านหลังนี้นะครับ ก็ลูกบ่าวน้องบ่าวครับโทษครับน้องบ่าวอยู่ศรีสะเกษนะฮะเป็นผอ.อยู่ศรีสะเกษก็สร้างให้แม่ได้อยู่อาศัย ตรงนี้นะครับยามเฒ่านะฮะส่วนหลังปูนนะครับ เป็นบ้านหลังเก่าหลังเดิมดั้งเดิมนะครับซึ่งคุณพ่อ ผมนะฮะซึ่งเสียชีวิตไปแล้วล่ะครับในสมัยนั้น ป่อแล้วก็น้องสาวน้องเขยนะครับได้สร้างไว้นะครับเป็นบ้านเก่าแก่ แล้วก็นี่คือบริเวณ หน้าบ้านนะฮะผมก็จะใช้บริเวณหน้าบ้านเป็นที่อยู่อาศัยวิ่งเล่นของน้องหมาน้องแมว แล้วก็มุมนี้ก็จะทำสวนครัวนะแต่ช่วงนี้สวนครัวหกหน่อยนะครับยังไม่ได้เริ่มเตือนนะครับ ก็เป็นบริเวณ กว้างนะครับก็ประมาณผมว่าประมาณไร่กว่านี่แหละครับประมาณนี้นะฮะ ก็ นี่คือบ้านที่อยู่อาศัยครับผม ตัวนี้มอกก้านะครับ มอกก้าก็คือเป็นหมาชิวาวานะครับ เลี้ยง แบบอารมณ์สนุกสนานรื่นเริงแล้วก็แล้วก็ โซนิกนะครับโซนิกนี่ก็เป็นอันหมาเชียงใหม่นะฮะได้มานะครับเป็นกูกับ มอกก้านะครับทั้งสองนี่จะอยู่ด้วยกันตลอดนะครับห่างกันมาได้เลยนะครับ ก็ช่วย สร้างความสนุกสนานรื่นเริงใน ในในบ้านนะครับให้แม่ได้ไปมีเพื่อนด้วยนะครับตัวนี้ เอิญครับแมวแมวจรจัดนะครับหิวโซนะครับมาขอพึ่งพาอาศัยก็เลี้ยงไว้นะครับตอนนี้เป็นแมวน่าฮักใส่ดีมากเลยนะครับลำปีนะฮะความจริงลำปีนี่แม่ผมตั้งตั้งฮือนะครับแต่จริงๆแล้วเขาชื่อ โลกินะครับโลกิเคยเป็นเด็กหอมาก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้มาใช้ชีวิตแบบอิสระที่นี่นะครับอ่าตัวนี้คือดำปีนะครับ ผักสวนครัวผมก็ช่วงนี้ ก็จะมี เริ่มฮื้อผลกันมาก็คือ บักกะเตดนะครับหรือว่ามะละกอนะฮะแต่บ่หัวตอนนี้ใบเหลืองๆเนี่ยบ่หัวจะเป็นอย่างกอนะฮะแต่ว่าผมคิดว่า ผลของบักกะเตดหรือมะละกอเนี่ย ก็ได้ทานแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยกล้วยหอมนะฮะ กล้วยหอมก็จะเริ่ม คือคือผลแล้วนะครับ คิดว่าคงจะได้รับประทานกล้วยแน่นอนครับ ครับท่านผู้ชมครับ การใช้ชีวิตของผมนะฮะยูทูบเบอร์นะครับ เพจคนเหนือครับก็ การใช้ชีวิตก็บรูหราฟุ่มเฟือยนะฮะอยู่แบบสมถะง่ายๆแบบพื้นบ้านนะครับอยู่กับ ธรรมชาตินะฮะแล้วก็อยู่กับความสุขนะฮะที่มีอยู่นะฮะก็ที่สำคัญที่สุดคือได้อยู่ ทำหน้าที่ของลูกที่ดีนะฮะคือการเลี้ยงดูบิดามารดาตามคำสอนของพระพุทธศาสนาครับ ก็ช่วงนี้ผมกำลังกำลังทำรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดอยู่นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมกันแล้วกันนะครับเพจคนเหนือ ทั้งไปไหว้พระแล้วก็ทั้งชมวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตของคนเมืองเหนือ ล้านนาเฮาครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับชีวิตยูทูบเบอร์
เอาไอ้มันฟังลูกว่ะ อะไร <laughs> ก็ใหญ่แล้วติดตัวชอกเมียวละเนี่ยอุ้ยเนี่ยเอานั่นไปเอานั่นอย่าไปเห็นละ